สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ ดูเสี่ยเบียร์เขาเหาะมาที่บ้านค่ะ เราไปดูนะคะว่าเสี่ยเบียร์มาทำอะไรทุกวันจังเลย ไปค่ะ ไม่ต้องให้เดานะคะว่าเป็นรถใคร เห็นแต่หัวกับพ่อแล้วพี่น้อง มีรถผู้เดียวแล้วล่ะ มาบ้านคอยดูปานนี้ เสี่ยเบียร์นะคะ มาตรวจงานบ่หรือมาเอาไผคือว่าดับรถดับลาไว้เถอะ มาอุ่นเครื่องอุ่นหยังนะคะ ดู พ่อข่อยกำลังกินข้าวแล้ว กินข้าวตอนบ่ายสองข้าวเที่ยงตอนบ่ายสองนะคะพุ่น มีผู้มานำอีกค่ะพี่น้อง นั่งอยู่ในรถ เห็นมือไวๆ ผู้ใดวะผู้ใดวะผู้ใดวะ คือบ่สตาร์ทรถวะ
มาทุกวัน
เอ้าสวัสดีค่ะมาหยังเนาะ <laughs> มาหยังดูแด่มาหยังดู
นอนก็รับกินนอน
บ้านข่อยมันมีหยังดี บ้านข่อยมันมีหยังดี บุญแล้ว <laughs> มีรถแม่นบ่ มีรถแม่นบ่
มีมีมีรถ
<laughs> มาแต่ไสนี่
สมองเรามาซื้อ ของก็เลยเจริญมา
บ่ผู้ใดในรถคือบ่สตาร์ทรถไว้ซะ
เดี๋ยวมันก็ตื่น
มันก็ถือ
เดี๋ยวเขาแบบ
โอ้
ถ้ามึงตื่นครับ
มันจะกินข้าวแล้ว เรามาเบิ่งรถเราค่ะพี่น้องค่ะ
แม่กินหอดจางเนาะ
แม่นบ่
การหูกับสู้น้ำมา
มันแม่นบ่ <laughs> เอามื้อนั้นเคสคือบ่เป็นแนวนี้
ฮะ
มื้อนั้นเคสคือบ่เป็นแนวนี้
เรียนมาอีกก็ครับ
เอาเปลี่ยนใหม่อีกแล้วบ่
เออ
<laughs> นู่นนะคะดู
ไปเรียนแล้วข้างข้างขวา โอ้ สนองนะ
มันแม่นบ่มันแม่นบ่จะมาหยังเมื่อวานซั่น
ว่าน
คือมาหลายคันเด้
ว่านกับมานี่แหละ
ข่อยคือบ่อยู่ข่อยไปไสวะ
ไปบ้านเขานี้
คือบ่ไปซอยข่อยบ้านเขา
ไปบอกไปพาเขาไปเบิ้งรถอยู่อูอีสานไต่น้ำ
บ่
อืมแล้วก็ไปเบิ้งล็อกกี้กัน ผมวีพี่ไหม
งามบ่
ฉันเหลียวอยู่
เอา
ไม่ไปเบิ้งกับไปเบิ้งให้เขาตัว
<laughs> จ้า
ตามใจลูกค้าเนาะ
ทางผ่านเนาะทางผ่าน
ก็ผมมันแค่ทางผ่าน
พุ่นน่ะ ทางผ่านตลอด
ปั๊บปั๊บเก่งผม
ลงมาแล้วค่ะเห็นตะขาไวๆผู้ใดน้อลงมาจากรถเนาะพี่น้องเอ้ย
ผมมาจากคนไทย
มาจอบนะคะมาจอบดู เอ้าเป็นใครไม่ได้สวัสดีค่ะ เดินสายบ่ได้นี่เจ้าเดินสายบ่ยันเนี่ย จ้า จ้าไปไป เดี๋ยวนะคะ เสี่ยเบียร์ เรามาเบิ่งมาแย่งรถเล่าค่ะใกล้ใกล้เลย เอาไปเก็บไปเอาไปเก็บครับ
ไม่งั้นผมขับอยู่บ้านควันออกเลยอ่ะ ใช่ อันนี้มันเข้าอันนี้เบรก
เป็นจังได๋อ้ายเงาบ่
นี่นะ เห็นกระจกนะครับเห็นหน้าตัวเองเลย
<laughs> ถอยค่ะ ถอยค่ะถอย ค่ะไปนั่งตรงนั้นรอแม่ ดูค่ะ เนี่ยเรามานั่งเบิ่งนะคะพี่น้อง มันก็ต้องล้างนะคะทุกคนทำเสร็จ ตรงที่มันบุบก็จะทำให้แกอยู่นะคะแกบอกว่า ให้ดันออกมาให้แกนะคะ มันน่าจะเป็นรอยเท้าอ่ะเดินขึ้นเดินลงนะคะเนี่ยมันเป็นที่ใส่บันไดนะคะเวลาเราเดินขึ้นปุ๊บปุ๊บไอ้ปลายเท้าเราอ่ะบางทีมันก็จะติ
ใจเย็นนะครับ
มันก็เลยบุบนะคะ
ไปเรื่อย
ต้องทำใจค่ะ
ไข่ปลาช่อนครับ
เอาบางใครประสอนก็ใครประวันประวัน ต่าง
ตัวอย่าง
ไม่จงรู้มันเรียกอะไร ตา สุดยอดหลายไอ้ไส้ข่อย นะ เอาไอเอา อันนี้ก็น้องสาวแกนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะ น้องบีมแต่ไม่รู้ว่าน้องมีช่องหรือเปล่านะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบ สายลุย แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ สำบายดี สวัสดีค่ะ